อ่ะมาไหนๆก็มาแล้วมามาให้สุดมาถามว่าตอนนี้คุยกันไหมคุยกันครับคุยกันคุยกันคิดถึงไหมคิดถึงครับแต่ถ้าพูดตรงๆการที่จะกลับไปเล่นเกมด้วยกันเหมือนแต่ก่อนมันทําได้ยากมากๆเพราะว่าความรู้สึกมันต้องใช้เวลาต้องต้องบอกตรงนี้ก่อนเลย ถ้าพูดจริงๆเลยอะ่ะต้องแต่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าผมจะผิดใจกันผมไม่เคยพูดถึงมันในสิ่งที่ไม่ดีไม่เคยว่าหรือว่าอะไรแต่มันดากูไอสัตว์เ้าใจปะ แล้วบอกอะไรนะโหดศิกรรมโหดศิกรรมพ่อมือหงายสัตว์มึงอด่ากูเฮี้ยผมก็ไปถามไปแล้วว่าเลือกอะไรไปฟังกับมันเองแล้วกันว่าเลือกเี้ยอะไรมึงกดกูเลือกเฮี้ยอะไรโคตรปัญญาอ่อนเลยสัตว์กูไม่เคยพูดออกจากปากมึงโดนคนอื่นพูดมาลองไปฟังกับมันดูแล้วผมไม่ีเกียจพูด นั่นนะสวัสดีครับสวัสดีครับบอกไปสุดมันก็ไม่คุยไปถามมันเองเดี๋ยวเดี๋ยวประจาผิดเพี้ยนไปถ้ามีโอกาสอยากเห็นอามมาสามด้วยกันครับนิดหน่อยปล่อยผ่านลุงจะลงลงกันอยู่แล้วนิดหน่อยปล่อยผ่านจะลงลงโอเคสาต ม่มันบอกแล้วมันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลาครับถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงผมผมมาเป็นคนหนึ่งที่ต่อให้เรื่องที่อะไรเกิดขึ้นหนะะักหาสาหัสผมโดนด่าขนาดไหนแต่ว่าผมก็คิดถึงว่าความสนุกที่เขาเราเคยเล่นกันมาหรือว่าวท,ท,ที่ที่ที่ผมว่าไม่เคยพูดถึงนั้นทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมไม่เคยคิดพูดถึงไอรี่เลยสักนิดหนึ่งเลยไม่เคยเลย ผมไม่เคยพูดถึงเลยขอพูดออกบาแล้วกันนะไหนๆมันก็แบบไอดีบาร์ละ แล้วกะคุยผมก็คุยกันอยู่ตลอดผมก็คุยเมื่อวานนี้มันก็โทรมาก็คุยก็คุยก็คุยคุยตลอดครับคุยตลอดก็คุยเนี่ยช่วงที่ช่วงที่ผมมีปัญหามันก็โทรมาคุยครับมันก็คุยเป็นไงบ้างโดนที่อะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ย ใครง้องก่อนใครง้องก่อนครับไม่รู้อะไปถามปันเด็สัตวสือ้ไอออนมีสบู่ปะไอ้ไอออนมีสบู่ปะ ก็พูดเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เลยครับลุงไปซื้อหน่อย,ดยได้ครับได,ได้ครับขับรถกไปได้ข<อ>่บไปเลยนั่นแหละก็อย่างที่บอกแหละก็พูดตรงๆเลยพูดตรงๆเลยครับพูดตรงๆเลย นั่นแหละผมคิดถึงก็สนุกนะเล่นเกมด้วยกันสนุกผมคิดถึงแบบนั้นตลอดครับอยู่ด้วยกันแล้วสนุกเออประมาณนั้นประมาณนั้นส่วนเรื่องเล่นเกมด้วยกันก็อย่างที่บอกไปมันก็ต้องใช้เวลารัาไม่รู้เหมือนกัน ถือว่าได้พูดไปแล้วครับแต่พูดครั้งเดียวนะพูดครั้งเดียวครับพูดครั้งเดียว เบจะรีซีซั่นแล้วใครหารายได้เสริมเตรียมหาเอ็มนะครับเออเดบโบนี่สำสเดบโบนี่สนุกทำให้ผมแบบไม่สตรีมเมื่อวานก็ยังมาเล่นอ่ะปกติถ้าผมไม่สตรีมผมจะไม่เล่นเกมเว้ย จาก S35 เป็น Mac ลาเ e นไม่ได้ซื้อผมบอกทุกคนไปหลายรอบแล้วทําไมผมต้องซื้อผมไม่ได้ซื้อผมบอกว่าเอาเงินไปทําอย่างอื่นผมไม่ได้ซื้อเลยโอเคสบูก่กูมี5อันอ่อน Thank you อะไรก็โตลงเอาเอ้ยลุงลเงาผมให้เอ้ยล,งเ,เลงเอานี่ไปด้วยครับติดติดตัวไม่แจกไม่แจกไปเอ้ยสเปรย์ติดตัวไปครับลุงโอเคนั่นแหละประมาณนั้นนะครั้งเดียวพอเด้อครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอ อะไรพี่เหมินเออมึงจะมาถามมึงจะมายุ่งกับเรื่องกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่จำเป็นน้องยุ่งกับเรื่องเรื่องเรื่องของกูได้ปะไอ้เฉยอไอ้เฉยด้วยไอ้สัตว์อไอเฉยช่วยพี่เหมินไอ้เฉยมึงไม่จำเป็นต้องยุ่งเรื่องของกูได้ไหมไอ้เหี้ยไม่ต้องยุ่งไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือก เทล่ากูขายกูให้เช่าไปนี่หว่ะก็เจ็ดเทพวันพรุ่งนี้ก็เจ็ดเทพเราเล่นวันพรุ่งนี้ใช่ปะสามสามสิบเขาลงวที่สาโอโหสามสิบจะอยู่ไหมเนี่ยวันนี้สิบเอ็ดครับสามสิบถือวันที่สิบเอ็ดอ่ะสามสิบคุน่าจะไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวเฮียก้หนึ่งสามครับโหสามสิบไม่อยู่อ่ะตอนนี้เรียกเรียกคนในแก๊งวันนกูอยากรู้จำนวนของคนของคนในแก๊งเพราะว่าเราต้องหาเพิ่มแล้วถ้าอย่างนั้นนะได้ครับลงได้